เด็กๆ วันนี้มาพบกับครูมินตาในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็อยู่กับครูมินตาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวิธีการจัดการข้อมูลนะคะ ว่าเราจะต้องจัดการข้อมูลอย่างไรบ้างกับข้อมูลที่เราได้มานะคะ ก่อนอื่นคุณครูขออนุญาตทบทวนความรู้เก่าๆเกี่ยวกับข้อมูลของเราก่อนนะคะว่าข้อมูลคืออะไร ข้อมูลนะคะคือสิ่งที่เราสามารถพบเห็นได้รอบๆตัวเรานะคะอาจจะเกิดจากเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันของเราก็ได้นะคะ เช่นวันนี้เราไปเจอน้องหมา เจอน้องแมวนะคะ หรือว่าวันนี้ฝนตก วันนี้อากาศดีนะคะ ไปตลาดวันนี้พบเจอกับข้อมูลที่เป็นตัวเลขอาจจะเป็นป้ายบอกราคา ข้อมูลต่างๆเนี่ยรวมไปถึงข้อมูลประจำตัวของเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลนะคะ อายุวันเดือนปีเกิดนั่นก็คือข้อมูลนะคะ แล้วเราจะรับรู้ข้อมูลต่างๆ จากเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไร รับรู้ผ่านทางไหน รับรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 ค่ะ ประสาทสัมผัสทั้ง 5 นะคะ รับข้อมูลอย่างแรกเลยคือผ่านดวงตานะคะ ดวงตาช่วยอะไรคะ ดวงตาช่วยในการมองเห็นข้อมูลต่างๆ นั่นเอง ที่ 2 คืออะไรคะ เรารับข้อมูลผ่านหูนั่นเอง หูรับข้อมูลอย่างไรคะนักเรียน หูคือเราได้ยินสิ่งต่างๆ ใช่ไหมคะ ต่อมาการรับข้อมูลผ่านลิ้นใช่ไหมคะ เราจะลิ้มรสชาติต่างๆ ผ่านลิ้นเรานั่นเองนะคะ เช่นการรับประทานใช่ไหมคะ ต่อมาคือการรับข้อมูลผ่านการสัมผัสนั่นเองนะคะ เวลาที่เราไปสัมผัสสิ่งของต่างๆ ว่ามันแข็ง มันนุ่ม มันเปียก อย่างเงี้ยค่ะนักเรียน อันนี้คือการรับข้อมูลโดยการสัมผัสสิ่งสิ่งนั้นค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือการรับข้อมูลผ่านจมูกนั่นเอง จมูกใช้รับข้อมูลอย่างไรคะนักเรียน จมูกใช้รับข้อมูลโดยการดมกลิ่นนะคะ ว่าเราเนี่ยได้กลิ่นนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นักเรียนรู้จักกับข้อมูลแล้วนะคะ นักเรียนก็ต้องรู้จักกับวิธีการรวบรวมข้อมูลนะคะ ว่าการรวบรวมข้อมูลคืออะไรนะคะ และมีวิธีการใดบ้างในการรวบรวมข้อมูลนั่นเอง การรวบรวมข้อมูลเนี่ยคือการเก็บข้อมูลที่ได้จากการสืบค้น การสังเกต การสัมภาษณ์ หรือวิธีการต่างๆที่เราได้มานะคะ ซึ่งข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยเราจะต้องเอามาจัดเก็บ หรือรวบรวมไว้ให้สามารถค้นหาข้อมูลได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วเราจะรวบรวมข้อมูลได้อย่างไรบ้าง เรารวบรวมข้อมูลได้จากการจดบันทึกนะคะ หรือว่า การบันทึกเสียงไว้ หรือไม่ว่าจะเป็นการบันทึกลงในคอมพิวเตอร์นั่นเอง และเมื่อเรารู้จักกับข้อมูลแล้ว รู้จักกับวิธีการรวบรวมข้อมูลแล้ว เราจะต้องรู้จักแหล่งข้อมูลต่างๆด้วยนะคะ แหล่งข้อมูลคุณครูขอแยกประเภทเป็น 3 ประเภท คือแหล่งข้อมูลประเภทสถานที่ สถานที่มีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างนะคะ สถานที่มีโรงเรียน ห้องสมุด พิพิธภัณฑ์ สวนสัตว์ แล้วแหล่งข้อมูลประเภทสื่อต่างๆล่ะ มีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น แท็บเล็ต วิทยุ โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ แล้วแหล่งข้อมูลประเภทบุคคลล่ะ มีอะไรบ้าง แหล่งข้อมูลประเภทบุคคลมี คุณครู เพื่อน ผู้ปกครอง คุณพ่อคุณแม่ของเรา และผู้ใหญ่บ้าน สรุปรวมก็คือ แหล่งข้อมูลประเภทสถานที่ก็คือสถานที่ต่างๆที่นักเรียนไปและพบเจอนั่นเองค่ะ ส่วนแหล่งข้อมูลประเภทสื่อต่างๆ เช่นเวลานักเรียนดูข้อมูลผ่านคอมพิวเตอร์ ผ่านโทรศัพท์ เป็นสื่อที่นักเรียนเห็นในสิ่งเหล่านั้นนั่นเอง แล้วสุดท้ายคือบุคคล บุคคลก็คือคนนักเรียนพูดคุยด้วยและสอบถามข้อมูลนั่นเองค่ะ แล้วเมื่อเรารู้จักกับข้อมูล วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล และแหล่งการเรียนรู้ ต่อมานะคะ เราก็จะต้องรู้จักกับวิธีการจัดการกับข้อมูล จัดการอย่างไรนะคะ เมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้วนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำก็คือ ตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข้อมูล แล้วก็จำแนกข้อมูลเป็นหมวดหมู่อย่างเหมาะสมนะคะ ต่อมานักเรียนจะต้องจดบันทึกข้อมูลที่ได้ แล้วเก็บไว้ตามประเภทหรือหมวดหมู่ของข้อมูลนั้นๆนั่นเองนะคะ เรามาดูการบ้านที่คุณครูให้ไป การบ้านคุณครูบอกว่าให้นักเรียนรวบรวมข้อมูลที่ตนเองสนใจจากแหล่งข้อมูลต่างๆ ตอบคำถามด้านล่างนะคะ คำถามคือนักเรียนสนใจอะไร เช่น อาจจะสนใจเกี่ยวกับเครื่องบิน สนใจเกี่ยวกับประเภทดอกไม้ สนใจเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ เช่น ไดโนเสาร์เป็นยังไง ผีเสื้อเป็นยังไง ดอกไม้เป็นยังไง อะไรแบบนี้นะคะ แล้วนักเรียนรวบรวมข้อมูลจากแหล่งข้อมูลใด แหล่งข้อมูลจะมี 3 ประเภทที่คุณครูบอกไปนะคะ มีประเภทที่เป็นสถานที่บุคคล แล้วก็เป็นสื่อต่างๆ ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนทราบข้อมูลที่นักเรียนสนใจจากบุคคล หรือว่าสถานที่ หรือว่าสื่อต่างๆ นักเรียนก็เขียนลงไปได้เลยนะคะ รวบรวมข้อมูลเรื่องอะไร เขียนลงไปได้เลย แล้วก็จำแนกข้อมูลอยู่ในหมวดหมู่ใด ครูขอยกตัวอย่างเรื่องที่ครูสนใจนะคะ เช่น เรื่องที่คุณครูสนใจคือไดโนเสาร์นะคะ คุณครูเนี่ยไม่เคยเห็นไดโนเสาร์ตัวจริงเลยนะคะ แล้วก็ ไม่ได้รับข้อมูลจากบุคคลอื่นเลยนะคะ คุณครูหาข้อมูลของไดโนเสาร์เนี่ยจากคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะฉะนั้น ข้อมูลที่คุณครูรวบรวมมา จากแหล่งข้อมูลประเภทสื่อต่างๆ นั่นเอง เรื่องที่ครูรวบรวมข้อมูลก็คือเรื่องไดโนเสาร์ค่ะจำแนกข้อมูลไดโนเสาร์เนี่ยเป็นหมวดหมู่ที่อยู่ใน หมวดหมู่ของสัตว์นั่นเอง การบ้านของเราก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะนักเรียน นักเรียนสนใจเรื่องอะไรนะคะ ว่าสิ่งที่ตัวเองสนใจพร้อมชี้แจงข้อมูลด้วยนะคะ
นี่นะคะครูขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเรามาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ อยู่บ้านอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ